มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออนันต์ เขาทำงานเป็นพนักงานรับจอดรถในโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง แม้จะเป็นงานที่ไม่ได้รายได้มากนัก แต่อนันต์ก็ทำด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์ วันหนึ่ง ขณะที่อนันต์กำลังรับจอดรถให้ลูกค้า เขาได้พบกับเพื่อนเก่าสมัยมัธยมชื่อวิชัย ที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ วิชัยทักทายอนันต์ด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เฮ้ย อนันต์ นี่นายยังทำงานรับจอดรถอยู่หรอ ฉันนึกว่านายจะเป็นวิศวกรดังๆซะอีก อนันต์ยิ้มอย่างอดทน สวัสดีครับคุณวิชัย ผมยินดีต้อนรับครับ วิชัยหัวเราะเสียงดัง โอ้โห ยังจำฉันได้ด้วยเหรอ แต่ก็นะ ใครจะลืมคนที่เคยแซงหน้าตัวเองได้ลง อนันต์พยายามรักษามารยาท ครับ ผมจำได้ดี เราเคยเรียนด้วยกัน วิชัยยังคงพูดต่อ นี่ ระวังอย่าขูดรถฉันล่ะ ไม่งั้น นายคงต้องทำงานชดใช้ไปอีกหลายปีเลยนะ ขณะที่วิชัยเดินจากไป อนันต์ถอนหายใจเบาๆ นึกย้อนไปถึงวันวานที่พวกเขาเคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่ออนันต์กำลังจะนำรถของวิชัยไปจอด เขาไม่ทันระวังและเฉี่ยวชนกับเสา ทำให้รถเป็นรอยขีดข่วนยาว อนันต์ตกใจมาก เขารีบวิ่งไปหาผู้จัดการทันที คุณครับ ผมขอโทษ ผมทำรถลูกค้าเป็นรอย ผู้จัดการหน้าบึ้งทันที นี่นายทำอะไรลงไป นายรู้ไหมว่านี่มันรถของแขก วี ไอ พี อนันต์พยายามอธิบาย ผมขอรับผิดชอบเองครับ ผมจะจ่ายค่าซ่อมเอง แต่ผู้จัดการไม่ฟังเหตุผล ไม่ต้อง นายออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ให้นายทำงานที่นี่อีกต่อไป ทันใดนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เดี๋ยวก่อนค่ะ ทุกคนหันไปมอง พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ไกล เธอชื่อนุช เป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรม นุชเดินเข้ามา คุณผู้จัดการคะ ดิฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆค่ะ ผู้จัดการยังคงโกรธ แต่นี่มันความผิดพลาดที่ร้ายแรงนะ นุชยังคงพยายาม ค่ะ แต่คุณอนันต์เป็นพนักงานที่ดีมาตลอด เขาควรได้รับโอกาส อนันต์รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของนุช แต่เขาก็รู้ว่าคงไม่มีทางรอด ขอบคุณมากครับคุณนุช แต่ผมยอมรับผิดเอง ผมจะไปจากที่นี่เอง อนันต์กล่าว เมื่ออนันต์เก็บของและเดินออกจากโรงแรม เขารู้สึกหมดหวังและสิ้นหวัง ไม่รู้ว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร หลังจากถูกไล่ออกจากงาน อนันต์เดินออกจากโรงแรมด้วยความรู้สึกท้อแท้ เขาไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลภรรยาที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล ขณะที่เขากำลังเดินอย่างไร้จุดหมาย จู่ๆก็มีรถหรูคันหนึ่งแล่นมาจอดข้างทาง ชายวัยกลางคนคนหนึ่งลดกระจกลงแล้วเรียกอนันต์ คุณครับ ผมเห็นคุณเดินมาสักพักแล้ว ดูเหมือนคุณจะมีเรื่องกลุ้มใจ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ชายคนนั้นถาม อนันต์มองด้วยความแปลกใจ ขอบคุณครับ แต่ผมไม่อยากรบกวน ชายคนนั้นยิ้ม ผมชื่อมนัสครับ ผมเชื่อว่าทุกคนควรช่วยเหลือกัน คุณดูเหมือนกำลังต้องการความช่วยเหลือ อนันต์ลังเลเล็กน้อย แต่ด้วยความจนตรอก เขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มนัสฟัง มนัสฟังอย่างตั้งใจ ผมเข้าใจแล้วครับ คุณอนันต์ ผมมีข้อเสนอให้คุณ ผมกำลังมองหาคนขับรถส่วนตัว คุณสนใจไหมครับ อนันต์ตกใจ จริงเหรอครับ แต่ผมเพิ่งทำรถเสียหาย มนัสหัวเราะ นั่นเป็นอุบัติเหตุ ผมเชื่อว่าคนเราต้องให้โอกาสกัน แล้วคุณจะได้เงินเดือนมากกว่าเดิม และผมจะช่วยจ่ายค่ารักษาภรรยาคุณด้วย อนันต์น้ำตาคลอ ผม ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีครับ ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ผมแค่อยากช่วยคนที่กำลังลำบาก มนัสตอบพร้อมรอยยิ้ม วันต่อมา อนันต์เริ่มงานใหม่ ในฐานะคนขับรถให้มนัส เขาตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน ระหว่างขับรถ มนัสชวนคุย คุณอนันต์ ผมได้ยินว่าคุณเคยเรียนเก่งมากตอนมัธยม ทำไมถึงไม่ได้เรียนต่อล่ะครับ อนันต์ถอนหายใจ ครอบครัวผมยากจนครับ พอจบมัธยม ผมก็ต้องทำงานหาเงินช่วยที่บ้านเลย มนัสพยักหน้าเข้าใจ ผมเห็นว่าคุณมีศักยภาพนะ ถ้าคุณสนใจ ผมอยากให้คุณลองเรียนเพิ่มเติม ผมจะสนับสนุนค่าเล่าเรียนให้ อนันต์ตกใจ คุณมนัสใจดีกับผมมากเกินไปแล้วครับ ผมไม่รู้จะตอบแทนยังไง มนัสยิ้ม คุณตั้งใจทำงานและเรียนก็พอแล้วครับ ผมเชื่อว่าการให้โอกาสคนอื่น คือการสร้างสังคมที่ดีขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังคุยกัน จู่ๆก็มีรถคันหนึ่ง พุ่งเข้ามาชนด้านข้าง อนันต์รีบหักพวงมาลัยหลบ แต่รถก็เสียหลักและพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง เมื่อรถหยุดนิ่ง อนันต์รีบหันไปดูมนัส คุณมนัส คุณเป็นอะไรมากไหมครับ มนัสส่ายหน้า แม้จะมีเลือดไหลจากแผลที่หน้าผาก ผมไม่เป็นไรมาก แต่คุณล่ะ อนันต์ตอบ ผมก็แค่เจ็บนิดหน่อยครับ ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงคนตะโกนจากรถอีกคัน โอ๊ยตาย ผมขอโทษ ผมไม่ทันระวัง อนันต์มองออกไปแล้วต้องตกใจ เพราะคนที่ขับรถชนพวกเขาไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นวิชัยเพื่อนเก่าที่เคยดูถูกเขา วิชัยจำอนันต์ได้ทันที อนันต์ นี่นายเองเหรอ โอ้พระเจ้า ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อนันต์กำลังจะตอบ แต่มนัสก็พูดขึ้นมาก่อน ไม่เป็นไรครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ขอแค่ทุกคนปลอดภัยก็พอ วิชัยมองมนัสด้วยความตกใจ คุณ คุณมนัส เจ้าของบริษัทใหญ่ มนัสพยักหน้า ใช่ครับ แต่ตอนนี้เรามาช่วยกันจัดการเรื่องนี้ก่อนดีกว่า ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันเรื่องประกันและความเสียหาย อนันต์ได้แต่คิดว่าชีวิตช่างเล่นตลกกับเขาจริงๆ แต่เขาก็รู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เขาได้พบกับคนใจดีอย่างมนัส แต่แล้วจู่ๆ มนัสก็ทรุดลงกับพื้น อนันต์รีบเข้าไปประคอง คุณมนัสเป็นอะไรครับ มนัสหายใจหอบ ผม ผมว่าผมคงเจ็บมากกว่าที่คิด อนันต์รีบโทรเรียกรถพยาบาลทันที รถพยาบาลมาถึงอย่างรวดเร็ว นำตัวมนัสส่งโรงพยาบาลทันที อนันต์นั่งรถไปด้วย ใจเต้นระรัวด้วยความกังวล ส่วนวิชัยก็ขับรถตามไปติดๆ ที่โรงพยาบาล หมอรีบนำมนัสเข้าห้องฉุกเฉิน อนันต์และวิชัยนั่งรออยู่ด้านนอกด้วยความกระวนกระวายใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ วิชัยพูดพึมพำ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอนายอีก แถมยังทำร้ายเจ้านายนายด้วย อนันต์ถอนหายใจ มันเป็นอุบัติเหตุ นายก็ไม่ได้ตั้งใจ วิชัยมองอนันต์อย่างประหลาดใจ นายไม่โกรธฉันเหรอ หลังจากที่ฉันเคยปฏิบัติกับนายแย่ๆ โกรธก็ไม่ช่วยอะไรหรอก อนันต์ตอบ ตอนนี้เราควรห่วงคุณมนัสมากกว่า ผ่านไปหลายชั่วโมง ในที่สุดหมอก็ออกมา คุณมนัสปลอดภัยแล้วครับ หมอบอก แต่เขาก็มีอาการกระทบกระเทือนที่สมองเล็กน้อย ต้องนอนพักรักษาตัวสักพัก ทั้งอนันต์และวิชัย ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ขอบคุณมากครับคุณหมอ อนันต์กล่าว แล้วผมจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง วิชัยหันมามองอนันต์ด้วยความแปลกใจ นาย นายจะจ่ายเองเหรอ อนันต์พยักหน้า ใช่ คุณมนัสเคยช่วยผมไว้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะตอบแทนบ้าง แต่นายจะมีเงินพอเหรอ วิชัยถาม ผมอาจจะต้องกู้ยืมบ้าง แต่ผมจะทำให้ได้ อนันต์ตอบอย่างมุ่งมั่น วิชัยนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้น งั้น ฉันจะช่วยออกค่ารักษาด้วยครึ่งหนึ่ง อนันต์มองวิชัยอย่างประหลาดใจ นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะ ไม่ ฉันอยากทำ วิชัยยืนยัน ฉันรู้สึกผิดมากที่เคยปฏิบัติกับนายไม่ดี แล้วก็เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย อนันต์ยิ้มให้วิชัย ขอบใจมากนะ หลังจากนั้น ทั้งสองผลัดกันมาเฝ้ามนัสที่โรงพยาบาล วันหนึ่ง ขณะที่อนันต์กำลังนั่งอ่านหนังสือให้มนัสฟัง มนัสก็ลืมตาขึ้นมา คุณมนัส อนันต์อุทานด้วยความดีใจ มนัสยิ้มอ่อนๆ ผมหลับไปนานแค่ไหนครับ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ อนันต์ตอบ ผมดีใจมากที่คุณฟื้นขึ้นมา มนัสมองไปรอบๆห้อง เห็นดอกไม้และการ์ดอวยพรมากมาย นี่ใครส่งมาทั้งหมดเนี่ย พนักงานของคุณครับ อนันต์ตอบ ทุกคนเป็นห่วงคุณมาก มนัสยิ้ม แล้วคุณล่ะ อนันต์ คุณคงเสียเวลามาเฝ้าผมมากเลยสินะ อนันต์ส่ายหน้า ไม่เลยครับ ผมยินดีทำแบบนี้ คุณเคยช่วยผมไว้มาก ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะตอบแทนบ้าง มนัสนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้น คุณอนันต์ ผมคิดอะไรออกแล้ว อะไรครับ อนันต์ถาม ผมอยากให้คุณมาเป็นผู้จัดการโรงแรมของผม มนัสกล่าว อนันต์อ้าปากค้าง ผม แต่ผมไม่มีประสบการณ์เลยนะครับ มนัสยิ้ม คุณมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คุณมีความซื่อสัตย์และน้ำใจ ผมเชื่อว่าคุณจะทำได้ดี ตา อนันต์ยังลังเล ไม่ต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ก็ได้ มนัสบอก ลองคิดดูก่อน แล้วค่อยตอบผมนะ ขณะนั้นเอง วิชัยก็เดินเข้ามาในห้อง เขาดีใจมากที่เห็นมนัสฟื้น คุณมนัส ผมดีใจมากที่คุณปลอดภัย วิชัยพูด ผมขอโทษจริงๆ ที่เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุ มนัสยิ้มให้ ไม่เป็นไรหรอกครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ผมดีใจที่ได้เห็นว่า เหตุการณ์นี้ทำให้คุณกับอนันต์ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง วิชัยหันไปมองอนันต์ด้วยความรู้สึกผิด ใช่ครับ ผมโชคดีมากที่มีเพื่อนแบบอนันต์ อนันต์ยิ้มตอบ รู้สึกอบอุ่นใจที่ได้กลับมาคืนดีกับเพื่อนเก่า มนัสมองดูทั้งสองคนด้วยความพอใจ ผมว่านี่แหละคือสิ่งสำคัญในชีวิต การให้อภัยและการช่วยเหลือกัน ทั้งสามคนพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศเต็มไปด้วยมิตรภาพและความอบอุ่น อนันต์รู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาพร้อมที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยความมั่นใจและความหวัง หลังจากมนัสออกจากโรงพยาบาล อนันต์ตัดสินใจรับข้อเสนอเป็นผู้จัดการโรงแรม เขาทุ่มเทให้กับงานใหม่อย่างเต็มที่ แม้จะเจออุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนจากมนัส เขาก็ค่อยๆเรียนรู้และปรับตัวได้ วันหนึ่ง ขณะที่อนันต์กำลังตรวจสอบเอกสารในออฟฟิศ นุชพนักงานต้อนรับคนเดิมที่เคยช่วยเขาไว้ เขามาพบด้วยสีหน้าวิตกกังวล คุณอนันต์คะ หนูมีเรื่องสำคัญอยากปรึกษา นุชพูดอย่างลังเล อนันต์วางเอกสารลง มีอะไรหรือครับคุณนุช นุชถอนหายใจ หนูสงสัยว่า โรงแรมของเรากำลังถูกใช้เป็นที่ฟอกเงินค่ะ อนันต์ตกใจ อะไรนะครับ คุณแน่ใจหรือ นุชพยักหน้า หนูเห็นรายการโอนเงินแปลกๆในระบบบัญชี แล้วก็มีแขกบางคนที่พฤติกรรมน่าสงสัยมากๆค่ะ อนันต์นิ่งคิด เรื่องนี้ร้ายแรงนะครับ เราต้องรวบรวมหลักฐานให้แน่ชัดก่อน ทั้งสองช่วยกันสืบหาข้อมูลอย่างลับๆ พวกเขาพบว่ามีกลุ่มคนภายนอกร่วมมือกับพนักงานบางคนในโรงแรม ใช้ธุรกรรมปลอมเพื่อฟอกเงินผิดกฎหมาย เราต้องบอกคุณมนัส อนันต์ตัดสินใจ แต่เมื่อพวกเขานำหลักฐานไปเสนอ มนัสกลับดูลังเลใจ มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ มนัสพูด ถ้าเราแจ้งตำรวจ มันอาจส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของโรงแรมได้ อนันต์แปลกใจ แต่เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องผิดกฎหมาย เกิดขึ้นในโรงแรมของเราได้นะครับ มนัสถอนหายใจ ผมเข้าใจ แต่ให้เวลาผมคิดดูก่อนนะ อนันต์และนุชออกมาด้วยความสงสัย ทำไมคุณมนัสถึงไม่อยากแจ้งตำรวจนะคะ นุชถาม อนันต์ส่ายหน้า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เราต้องทำอะไรสักอย่าง ในคืนนั้น ขณะที่อนันต์กำลังจะกลับบ้าน เขาเห็นมนัสคุยกับชายแปลกหน้าในที่จอดรถ ด้วยความสงสัย เขาจึงแอบฟัง นายต้องหยุดใช้โรงแรมฉันฟอกเงิน มนัสพูดเสียงเครียด ชายคนนั้นหัวเราะ แกจะทำอะไรได้ล่ะ อย่าลืมสิว่าฉันรู้ความลับของแก อนันต์ตกใจ เขาเพิ่งเข้าใจว่าทำไมมนัสถึงลังเลที่จะแจ้งตำรวจ วันรุ่งขึ้น อนันต์เข้าไปคุยกับมนัส คุณมนัสครับ ผมรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงไม่อยากแจ้งตำรวจ อนันต์พูด มนัสถอนหายใจ คุณได้ยินสินะ อนันต์พยักหน้า ผมไม่รู้ว่าความลับของคุณคืออะไร แต่ผมเชื่อว่าคุณเป็นคนดี เราต้องหาทางจัดการกับพวกนั้น มนัสมองอนันต์ด้วยความซาบซึ้ง ผมโชคดีจริงๆ ที่มีคุณเป็นเพื่อนร่วมงาน ทั้งสอง วางแผนร่วมกับนุชและตำรวจที่ไว้ใจได้ พวกเขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ รวบรวมหลักฐานและวางกับดัก ในที่สุด วันแห่งการจับกุมก็มาถึง ตำรวจบุกเข้าจับกุมกลุ่มคนร้ายในโรงแรม รวมถึงชายที่ข่มขู่มนัสด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้น มนัสเรียกอนันต์เข้าไปคุย ผมต้องขอโทษที่ไม่บอกความจริงคุณ มนัสพูด ความจริงคือ ผมเคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในอดีต และพวกนั้นใช้มันข่มขู่ผม อนันต์ยิ้มให้กำลังใจ ทุกคนเคยทำผิดพลาดครับ สิ่งสำคัญคือ เราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องในตอนนี้ มนัสพยักหน้า คุณพูดถูก และผมตัดสินใจแล้วว่าจะสารภาพความผิดในอดีตของผมกับตำรวจ ถึงเวลาที่ผมต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองแล้ว อนันต์รู้สึกภูมิใจในตัวมนัส ผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดครับ ข่าวการจับกุมและการสารภาพของมนัสกลายเป็นข่าวใหญ่ แม้โรงแรมจะได้รับผลกระทบในระยะสั้น แต่ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของพวกเขาก็ได้รับการชื่นชมจากสังคม อนันต์กลายเป็นผู้บริหารชั่วคราวของโรงแรม ในระหว่างที่มนัสต้องรับโทษ เขาใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงระบบการทำงาน และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่โปร่งใส วันหนึ่ง ขณะที่อนันต์กำลังทำงานในออฟฟิศ เขาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล อนันต์รีบขับรถไปโรงพยาบาลทันทีที่ได้รับโทรศัพท์ ใจเต้นระรัวด้วยความกังวล เมื่อมาถึง เขาพบว่าภรรยาของเขา นรินทร์ ซึ่งนอนป่วยมานานกว่าสิบปี กำลังลืมตาขึ้นมา นรินทร์ อนันต์ร้องเรียกชื่อภรรยาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น นรินทร์กระพริบตาช้าๆ มองไปรอบๆห้องอย่างงุนงง ก่อนจะจับจ้องที่อนันต์ คุณ คุณเป็นใคร หัวใจของอนันต์แทบสลาย เขาเพิ่งตระหนักว่าภรรยาของเขาอาจจะจำอะไรไม่ได้เลย หมอเข้ามาอธิบาย คุณนรินทร์อาจจะมีการสูญเสียความทรงจำชั่วคราวครับ เป็นเรื่องปกติสำหรับคนไข้ที่นอนนานๆแบบนี้ เราต้องค่อยๆให้เวลาเธอ อนันต์พยักหน้า พยายามกลั้นน้ำตา ครับ ผมเข้าใจ ในช่วงวันต่อๆมา อนันต์พยายามเล่าเรื่องราวในอดีตให้นรินทร์ฟัง แต่เธอก็ยังคงจำอะไรไม่ได้มากนัก อนันต์เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่วันที่เขาถูกไล่ออกจากงาน จนถึงการได้พบกับมนัส และการต่อสู้กับกลุ่มคนที่ทำผิดกฎหมาย นรินทร์ฟังอย่างตั้งใจ บางครั้งก็หัวเราะ บางครั้งก็ร้องไห้ เมื่ออนันต์เล่าจบ เธอก็จ้องมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ฉัน ฉันจำได้แล้ว นรินทร์พูดเบาๆ ฉันจำได้ว่าคุณคือใคร คุณคือสามีที่แสนดีของฉัน อนันต์น้ำตาไหล เขากอดภรรยาแน่น ผมรอวันนี้มานานมากเลยครับ ในวันต่อๆมา นรินทร์ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายและความทรงจำ อนันต์พาเธอไปเยี่ยมชมโรงแรมที่เขาทำงาน แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนร่วมงาน วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นในสวนของโรงแรม นรินทร์ก็หยุดเดินกระทันหัน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อนันต์ถามอย่างเป็นห่วง นรินทร์ส่ายหน้ายิ้มน้อยๆ ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากบอกว่า ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก คุณผ่านอะไรมามากมาย แต่ก็ยังคงเป็นคนดีมีน้ำใจ อนันต์รู้สึกซาบซึ้ง ผมทำได้ เพราะมีคุณอยู่ข้างๆไงครับ ถึงคุณจะหลับไป แต่ความรักของคุณก็ยังคงเป็นแรงผลักดันให้ผมต่อสู้มาตลอด ทั้งคู่กอดกันท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆยามเย็น ไม่นานหลังจากนั้น มนัสก็ได้พ้นโทษกลับมาทำงานที่โรงแรม เขาตัดสินใจให้อนันต์เป็นหุ้นส่วนในกิจการ คุณสมควรได้รับมันครับ มนัสบอก คุณช่วยผมผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากมาได้ อนันต์ยิ้มกว้าง ขอบคุณมากครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด ในวันฉลองการกลับมาของมนัสและการเป็นหุ้นส่วนของอนันต์ ทุกคนมารวมตัวกันที่โรงแรม ทั้งพนักงาน ครอบครัว และเพื่อนฝูง วิชัยเดินเข้ามาหาอนันต์ เฮ้ย เพื่อนเก่า ฉันดีใจด้วยนะ นายสมควรได้รับมันจริงๆ อนันต์ตบไหล่วิชัย ขอบใจมาก ไม่มีวันนี้หรอก ถ้าไม่มีวันนั้น ทั้งสองหัวเราะ ดีใจที่ได้กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีกครั้ง อนันต์มองไปรอบๆห้อง เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของทุกคน เขารู้สึกอิ่มเอมใจ นึกย้อนถึงการเดินทางอันยาวนานและยากลำบากที่เขาผ่านมา จากคนขับรถธรรมดาธรรมดา สู่การเป็นผู้บริหารโรงแรม จากคนที่เคยสิ้นหวัง สู่คนที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังและความรัก เขากระซิบกับตัวเอง ชีวิตนี้ไม่ว่าจะเจออะไร ขอแค่มีความดี ความพยายาม และความรัก เราก็ผ่านพ้นมันไปได้เสมอ อนันต์กอดภรรยาแน่น มองไปยังอนาคตที่สดใสรออยู่เบื้องหน้า พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความหวัง จบบริบูรณ์